สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาชม MG5 reflash นะครับ ว่าจะได้แรงม้าแรงบิดเพิ่มแค่ไหนนะครับ กับร้านเดิมนะครับ The Tuner นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศการรีแฟลชและการขึ้น dyno สำหรับร้านนี้นะครับ เราใช้เครื่องมือรุ่นใหม่นะครับ ไม่ต้องผ่ากล่องนะครับ ปลอดภัยกับรถนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ มาต่อกันเลยครับสำหรับ MG5 คันนี้นะครับ ป้ายแดงอยู่เลยครับ ยังวิ่งไม่ถึง1,000โลเลยนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ารถอืดครับ วิ่งไม่ไหวครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะกินน้ำมันด้วย ทีนี้นะครับ เจ้าของรถก็เลยเปิดใจครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าจะเรียกแรงม้าแรงบิดได้สักเท่าไหร่นะครับ ในการรีแฟลชครั้งนี้นะครับ เราจะวัดแรงม้าก่อนทำและหลังทำนะครับ ติดตามต่อครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ระหว่างแรงม้าเดิมนะครับอยู่ที่ 82.92 นะครับ และแรงม้าที่ได้ใหม่นะครับ 100.03 นะครับ แรงบิดนะครับจากของเดิมนะครับอยู่ที่ 122.38 นะครับ ได้ที่ 138.43 นะครับ แรงบิดนะครับ ขึ้นเยอะขนาดนี้ทำให้รถออกตัวได้ดีนะครับ แล้วแรงม้าที่เพิ่มขึ้นนะครับ เวลาออกตัวลอยไปแล้วนะครับทำให้รถมีการไหลดีขึ้นนะครับ การที่ได้สูตรประมาณนี้นะครับ จะทำให้ อัตราสิ้นเปลืองน้อยลงด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ